กรมอุตุคาดหมายลักษณะสภาพอากาศทั่วประเทศไทยช่วงวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายนนี้ ภาคเหนือนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 20-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะช่วง 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน ฝนตกหนักมาก ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ช่วง 31 พฤษภาถึง 2 มิถุนาฝนตกหนักมาก ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ช่วง 31 พฤษภาถึง 1 มิถุนาฝนตกหนักมาก และภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง กรมอุตุประกาศลักษณะคาดการณ์สภาพอากาศล่าสุดณช่วงเย็นวันที่ 29 พฤษภาคม 67 ครับ